เรามาดูว่านอกจาก ข้อมูลที่เกี่ยวกับปริมาณของโลหะหนักในดินว่ามีการปนเปื้อนอยู่เท่าไหร่นะคะ ปริมาณโลหะหนักที่พืชสามารถ ดูดซับไว้ได้แล้วนะคะ ยังมีข้อมูลอะไรอีกที่เราอยากจะได้นะคะ ข้อมูลนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับฟอร์ม หรือว่าความสามารถในการแพร่กระจายของโลหะหนัก นะคะ มาดูว่าโลหะแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีการแพร่กระจายแล้วก็มีความสามารถในการดูดซึมที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในสไลด์หน้านี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โครเมียมนะคะ ซึ่งโครเมียมเนี่ย เป็นที่ทราบกันดีว่าเท่าที่เราเห็นก็คือเราจะเห็นอยู่2 oxidation form นะคะ ฟอร์มแรกก็คือโครเมียมบวก6นะคะ อีกฟอร์มหนึ่งก็คือโครเมียมบวก3ซึ่งโครเมียม ถือว่าเป็นธาตุที่ไม่จำเป็นกับพืชนะคะ แต่ว่ามีความจำเป็นกับสัตว์บางชนิดนะคะ ฟอร์มที่เป็นอันตราย ที่สุดก็คือโครเมียมบวก6นะคะ เนื่องมาจากว่าโครเมียมบวก6เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งนะคะ แสดงว่าอะไร แสดงว่าดินที่ปนเปื้อนโครเมียมบวก6เป็นไงคะ อันตรายมากกว่าดินที่ปนเปื้อนโครเมียมบวก3นะคะ แสดงว่าอะไร แสดงว่า speciation หรือว่า oxidation form ของโครเมียมเนี่ยมีความสำคัญนะคะ ดังนั้นในการที่เราจะระบุว่าตัวที่ปนเปื้อนมาเนี่ยมีฟอร์มบวก 6 หรือว่าบวก3นะคะ pH ของสารละลายจึงมีความสำคัญนะคะดังนั้น pH จะต้องถูก adjust ก็คือจะต้องถูกปรับนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปฏิกิริยาการเกิด reduction ของโครเมียมบวก 6 ในกรณีที่เราต้องการวัดบวก 6 นะคะแล้วก็ต้องปรับให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้ฟอร์มโครเมียมบวก3เนี่ยเกิดการ oxidation ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับ speciation ของโลหะนะคะ นอกจากนี้ยังมีโลหะอื่นๆนะคะ เช่นเหล็ก จะเห็นว่าฟอร์มของเหล็กที่มันละลายก็คือเหล็ก2บวกนะคะ ในขณะที่ฟอร์มของเหล็กบวก3นะคะ มีแนวโน้มที่จะเกิดไฮโดรไลซิสแล้วก็เกิดการตกตะกอนในที่สุดนะคะ แสดงว่าบวก3ละลายได้น้อยกว่าบวก2นะคะ ในส่วนของอาร์เซนิกกับซีลีเนียมนะคะ ทั้งอาร์เซนิกแล้วก็ซีลีเนียมเนี่ยเป็นโลหะ นะคะไม่มีความจำเป็นสำหรับพืชนะคะอาร์เซนิกเนี่ยจำเป็นสำหรับสัตว์บางชนิด ในขณะที่ซีลีเนียมเนี่ยจำเป็นกับสัตว์เกือบทุกชนิดนะคะ ฟอร์ม ในรูปของสารอนินทรีย์ของอาร์เซนิกนะคะมี2ฟอร์มนะคะมี2ฟอร์มก็คือมี2 oxidation state นะคะเช่นอาร์เซเนตนะคะเมื่อพูดถึงอาร์เซเนตก็คือหมายถึงอาร์เซนิกที่มีประจุบวก5นะคะอาจจะฟอร์มอยู่กับออกซิเจน4ตัวนะคะเป็นอาร์เซเนตหรือฟอร์มอาร์เซไนต์ก็คืออาร์เซนิก3บวกนะคะอาร์เซนิกจับกับออกซิเจน3ตัวนะคะประจุของอาร์เซนิกคือบวก3นะคะ แต่ถ้าอาร์เซนิกมันอยู่ในน้ำนะคะ ที่ pH 3ถึง7ก็คือค่อนข้างเป็นกรดนะคะจะฟอร์มอยู่ในรูปของอาร์เซนิก กับสารประกอบ ที่เป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจนนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่ pH ค่อนข้างเป็นเบสนะคะเขาก็จะสูญเสียอิเล็กตรอนไป1ตัวก็คือจะกลายไปเป็นH อาร์เซนิกแล้วก็เป็นออกซิเจนที่มี4อะตอมนะคะ ในส่วนของซีลีเนียมนะคะ มักพบอยู่ในรูปของซีลีเนตนะคะซีลีเนตก็คือซีลีเนียมฟอร์มกับออกซิเจน4อะตอมนะคะก็คือซีลีเนียมบวก6นั่นเองนะคะ กับอีกฟอร์มหนึ่งก็คือซีลีไนต์นะคะซีลีไนต์ก็คือซีลีเนียมบวก4นะคะ ฟอร์มอื่นๆที่อาจจะพบของซีลีเนียมก็คือประจุ2ลบนะคะหรือประจุ2ลบที่ฟอร์มเป็น ฟอร์มกับไฮโดรเจนนะคะหรือซีลีเนียมที่เป็นธาตุก็คือมีประจุ0ซึ่งนักศึกษาก็จะได้ทราบแล้วนะคะว่า นอกจากข้อมูลของ ปริมาณโลหะหนักแล้วนะคะเราอยากทราบว่าฟอร์มที่มันอยู่ในธรรมชาติเนี่ย มันมีฟอร์มอะไรบ้างนะคะทีนี้ ในส่วนประกอบของดินเนี่ยประกอบไปด้วยอะไร เราจะสกัดด้วยตัวทำละลายอะไร ก็จะเป็นหัวข้อถัดไปที่เราจะต้องมาเรียนกันนะคะ หัวข้อถัดไปที่ครูจะเล่าให้ฟังก็คือในเรื่องของ องค์ประกอบของดินนะคะว่า ดินเนี่ยองค์ประกอบหลักของมันเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบหลักก็คือ อนินทรีย์วัตถุนะคะหรือว่า inorganic นั่นเองนะคะซึ่ง inorganic เมื่อมันอยู่ในดินมันก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นแร่ธาตุนะคะเขาก็เลยเรียกว่า mineral matter นะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบถึง 45% โดยปริมาตรนะคะ ถัดมาก็จะเป็นองค์ประกอบ ถัดไปก็คือเรื่องของ อินทรีย์วัตถุนะคะก็คือพวก organic matter มีอยู่แค่ 5% โดยปริมาตรนะคะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำแล้วก็อากาศที่อยู่ในดินนะคะ นอกจากองค์ประกอบของดิน แล้วนะคะเนื้อดินก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ถึงความสมบูรณ์ของดินนะคะ เนื้อดินเราสามารถนำมันมาประเมินความอุดมสมบูรณ์ของดินได้อย่างคร่าวๆนะคะเช่น ดินชนิดนี้เราควรจะปลูกพืชชนิดไหนนะคะมีการจัดการดินได้นะคะ ถ้าเราพยายามที่จะ แบ่งประเภทของเนื้อดินตามขนาดของอนุภาคนะคะ เราจะสามารถแบ่งดิน ได้เป็น3ประเภทนะคะประเภทแรกเรียกว่าดินเนื้อหยาบนะคะได้แก่ดินทรายนะคะดินทรายลักษณะของมันก็คือจะ particle size หรือว่าเม็ดดินมันจะมีลักษณะเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ ดินทรายปนร่วนนะคะหรือว่าดินร่วนปนทรายก็คือมีส่วนผสมของทรายเยอะ เนื้อดินก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างหยาบ นะคะ ถัดมาประเภทที่2ก็คือดินที่มีเนื้อปานกลางนะคะเช่นพวกดินร่วนนะคะหรือว่าดินร่วนปนทรายแป้งนะคะ ถัดมาก็จะเป็นประเภทที่3นะคะได้แก่ดินเนื้อละเอียดนะคะ ได้แก่พวกที่มีดินเหนียวเป็นองค์ประกอบนะคะเช่นดินเหนียวปนทรายหรือว่า ดินร่วน ปนดินเหนียวนะคะ เมื่อตะกี้แบ่งตามลักษณะทางกายภาพนะคะแต่ถ้าเราจะเอาลักษณะ หรือว่าขนาดของอนุภาคดินมาแบ่งนะคะก็จะได้ทั้งหมด3ประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกดินทรายเนาะ ขนาดใหญ่ที่สุดก็คืออยู่ที่ 0.05 ถึง 2 มิลลิเมตรนะคะนี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ถัดมาเรียกว่าอนุภาคหรือว่าดินทรายแป้งนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า silt นะคะขนาดกลางจะอยู่ที่อนุภาค ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.002 ถึง 0.05 มิลลิเมตรนะคะ ถัดมาจะเป็น อนุภาคดินเหนียวหรือว่า clay mineral นะคะ เป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะนั่นก็คือมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่น้อยกว่า 0.002 มิลลิเมตรนะคะ อนุภาคมันต่างกันองค์ประกอบ ของดินก็ต่างกันนะคะ สไลด์ถัดไปครูจะ เล่าให้ฟังว่าแต่ละ ดินแต่ละชนิดเนี่ยมันมีอะไรเป็นองค์ประกอบนะคะ มาดูองค์ประกอบหลักของ ดินทรายนะคะ sand ก็คือดินทรายนะคะ พวกนี้เกิดมาจากอะไรเกิดมาจาก การสะสมของแร่ธาตุที่มีองค์ประกอบเป็นซิลิคอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งเราเรียกมันว่าเป็นแร่พวกควอตซ์นะคะพวกนี้จะมีขนาด particle size ที่มีขนาดใหญ่ นะคะมีขนาดใหญ่แต่ จะมี specific surface area หรือว่าพื้นผิวกัมมันเนี่ย ต่ำ นะคะ เมื่อมันมี specific surface area ต่ำ ก็จะทำให้คุณสมบัติของมันไม่ดีในแง่ที่ว่า มันจะมีความสามารถในการจับกับโลหะได้ต่ำ นะคะไม่มีความสามารถในการแลกเปลี่ยนไอออนนะคะ ถัดมาดินชนิดที่ 2 ก็คือ silt หรือว่าดินโคลนนะคะหนังสือบางเล่มก็เรียกมันว่าเป็นพวกตะกอนนะคะ Silt มี particle size ที่มี ขนาดปานกลางนะคะเกิดมาจากการย่อยสลายของพวกดินทรายนะคะหรือว่าแร่พวกเฟลสปาร์นะคะ specific surface area ก็ยังถือว่าต่ำ นะคะ แต่ว่าดีกว่า ทรายนะคะแต่ specific surface area หรือว่าพื้นผิวกัมมันก็ยังมีค่าต่ำนะคะ ดังนั้นก็คือไม่สามารถที่จะจับกับโลหะหนักได้ดีนะคะ ส่วนดินนะคะที่มีความสามารถในการจับ พวก โลหะหนักได้ดีนะคะ ก็คือ เคลนะคะหรือว่าดินเหนียวนะคะ ซึ่งเป็นดินที่มีเนื้อที่ละเอียดที่สุดนะคะ โครงสร้างของดินเหนียวนะคะประกอบไปด้วย2ชั้น นะคะ 2 ชั้นที่เราเรียกว่าเป็น basic unit ก็คือเป็น unit พื้นฐานหรือว่าเป็นหน่วยพื้นฐานนะคะ สองหน่วยด้วยกัน หน่วยแรกเรียกว่า tetrahedral นะคะ tetrahedral ก็คือ ซิลิคอนนะคะจับกับออกซิเจน 4 อะตอม โครงสร้างเรียงกันนะคะ เป็นแผ่นๆนะคะ เราก็เลยเรียกมันว่าเป็น tetrahedral ของซิลิเกตก็คือ ซิลิคอน tetrahedral sheet นั่นเองนะคะ ส่วนประกอบที่ 2 ของดินเหนียวก็คือ octahedral sheet นะคะ ที่ฟอร์มกับอลูมิเนียมนะคะ สังเกตดูจะเห็นว่าโลหะที่เป็นอะตอมกลางก็คืออลูมิเนียม3บวกนะคะ จับอยู่กับออกซิเจนเนี่ย6อะตอม แล้วก็เรียงต่อกันเป็นแผ่นๆนะคะ ชนิดของดินเหนียวก็เลยแบ่งตาม composition หรือว่าองค์ประกอบของชีตที่ต่อเข้ามาเป็นดินนะคะ ตัวอย่างเช่น ดินที่เราเรียกว่า kaolinite นะคะ kaolinite อ่านว่า kaolinite นะคะ หรือภาษาไทยใช้คำว่าดินขาวนะคะ ดินขาวหรือ kaolinite เนี่ย จะเป็นดินที่ประกอบไปด้วยอัตราส่วนของ alumino tetra sheet กับ ขอโทษค่ะซิลิเกต ซิลิก้า tetrahedral sheet กับ alumina octahedral sheet เนี่ยในอัตราส่วนแบบ1ต่อ1นะคะเรามาดูว่าลักษณะหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ นี่ก็คือโครงสร้างจำลองของดินนะคะ มันจะประกอบไปด้วยซิลิก้า tetrahedral sheet นะคะ alumina tetrahedral sheet สลับกันเห็นไหมคะเรียงสลับกันนั่นก็คืออัตราส่วนระหว่างซิลิก้า tetrahedral sheet กับ alumina tetrahedral sheet จะเป็นแบบ1ต่อ1นั่นเองนะคะ สังเกตดูนะคะ Chemical Formula หรือว่าโครงสร้างของมันก็เลยเขียนโดยรวมว่าเป็นพวกอะลูมิโนซิลิเกตนะคะ เขียนได้ดัง โครงสร้างนี้ นะคะ เมื่อเรามามองดูโครงสร้างของเขานะคะ จะเห็นว่าที่ปลายของชีต ภาษาอังกฤษใช้คำว่า terminate นะคะ ปลายของชีตหรือว่าที่ช่องว่างระหว่างชีตที่มัน ต่อกันเนี่ย มันจะมีหมู่ฟังก์ชันที่เป็น OH นะคะ ซึ่ง OH เนี่ย มันสามารถแตกตัวนะคะ ดูที่ด้านล่างจะเห็นว่า OH เนี่ยสามารถแตกตัวเป็น O ลบกับโปรตอนนะคะ เมื่อแตกตัวจะเห็นว่า โครงสร้างของเขาก็จะมีประจุเป็นลบ O ลบใช่ไหมคะ O ลบก็เสมือนกับเป็น Active Site ที่โลหะที่มีประจุเป็นบวก เช่นเหล็ก2บวกสามารถที่จะเข้ามาจับหรือเข้ามาบาวได้ ดังนั้น clay mineral ก็เลยมีคุณสมบัติในการดูดซับโลหะหนักได้นะคะ ชนิดที่2ของดินที่อยากจะให้นักศึกษาได้ทราบ ก็คือชนิดที่เรียกว่า มอนโมริโลไนต์นะคะมอนโมริโลไนต์เนี่ยจะประกอบไปด้วยอัตราส่วนของ octa ต่อขอโทษค่ะ อัตราส่วนของ tetrahedral sheet ต่อ octahedral sheet เป็น2ต่อ1นะคะ นั่นก็คือโครงสร้างของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับแซนด์วิช ลองนึกภาพแซนด์วิชดูนะคะ นั่นก็คือต้องมีขนมปัง2แผ่นแล้วก็มีไส้ตรงกลางใช่ไหมคะ ในที่นี้ก็คือ octahedral sheet ของ aluminate เนี่ย ทำหน้าที่เป็นไส้ ในขณะที่ซิลิเกต tetrahedral sheet ทำหน้าที่เป็นขนมปังนะคะ ก็จะเห็นว่าอัตราส่วนมันก็เลยเป็น2ต่อ1นะคะ ก็คือ octa 1ต่อ tetra 2นะคะ เรามาดูโครงสร้างของมอนโมริโลไนต์นะคะ จะเห็นว่าที่ปลายของมอนโมริโลไนต์นะคะ ก็มีลักษณะ เป็นฟังก์ชันหมู่ฟังก์ชันก็คือ OH เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งหมู่ฟังก์ชัน OH เนี่ยมันสามารถแตกตัวเป็น O ลบได้ ดังนั้นดินมอนโมริโลไนต์ก็มีคุณสมบัติในการแลกเปลี่ยนไอออน หรือว่ามีคุณสมบัติในการดูดซับพวกโลหะหนักได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นองค์ประกอบสุดท้ายที่อยู่ในดินนะคะ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า organic matter หรือว่าส่วนที่เป็นสาร อินทรีย์นะคะ ถ้าเป็นดินที่อยู่บน พื้นผิวโลกนะคะ องค์ประกอบหลักที่เป็น organic matter ของดิน ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า humic acid นะคะ ซึ่งมีโครงสร้างค่อนข้างใหญ่นะคะ ซึ่ง humic acid สังเกตดูก็จะมีหมู่คาร์บอกซิเลตด้วยนะคะ ในขณะที่ Organic Matter ตัวที่ 2 ก็คือ Dimethyl Sulfoniopropanate เนี่ย เป็นโครงสร้างของ Organic Matter ที่มาจาก สัตว์ เช่นพวก แพลงก์ตอนหรือว่าพวกสาหร่ายที่อยู่ในทะเลนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นดินตะกอนที่มาจากทะเลก็มักจะพบ Organic Matter ชนิดที่ 2 ที่เราเห็นนะคะ ซึ่งจากโครงสร้างก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะมันมีพวกที่มีประจุบวกกับประจุลบแสดงว่าอะไรแสดงว่ามีความสามารถในการดูดซับโลหะหนักได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะขอพักก่อน
อาจารย์ลงแบบนี้
ฮะ
ชุดที่อาจารย์ลง
ลงอะไรนะคะ
เสียครับเสีย